น้องแนทค่ะเห็นว่าพี่เจ๋งจะเคลียร์คิวไปทานข้าวกับคุณพ่อเรื่องนี้เราทราบหรือยังเอ่ย
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆก็เคยเกริ่นๆกันไว้นะคะว่าถ้ามีเวลาว่างก็อยากจะไปเจอคุณพ่ออยู่เหมือนกันค่ะ
อืมช่วงนี้คุณพ่อไฟเขียวให้พี่เจ๋งยังอะคะ
ถามว่าไฟเขียวไหมนันว่าคุณพ่อก็ยังคงห่วงอยู่ <laughs> เพราะว่า
อืม
เวลามันเพิ่งผ่านไปไม่นานเองค่ะแล้วนายก็ยังอายุยี่สิบเอ็ดเท่าเดิมอยู่เลยนายคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆเพื่อแบบให้นายได้โตขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่มัน
แต่คุณพ่อดูอ่อนลงกว่า ก่อนหน้านี้ไหม
แรก
ใช่แต่จริงๆคือคุณพ่อตอนนี้ก็คือเย็นลงแล้วเขาก็ไม่ได้พูดพูดถึงเรื่องนี้แล้วค่ะใช
อ๋อคุณพ่อไหมว่าพี่เจ๋งอยากจะเข้าไปหา
่ ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
แต่เมื่อก่อนเห็นพี่เจ๋งออกสื่อว่าจะไปหาคุณพ่อไง แล้วคุณพ่อได้ได้แบบรับสื่อแล้วก็รู้เรื่องนี้พวกนี้อะไรบ้างไหมคะ
จริงๆคุณพ่อก็อาจจะไม่ค่อยได้ดูทีวีแล้วก็ไม่มีการพูดคุยกันแล้วแนทเองก็ยังไม่บอกก็กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ไปบุกเล่ยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช อาจจะบุกไปเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราหวั่นๆกับการบุกของเราไหม
เออ
เออ
<laughs> สำหรับแนทนั้นไม่นะคะเพราะว่าตัวแนทเองก็สนิทกับคุณพ่อนะคะแล้วก็เรามีอะไรเราก็คุยกันอยู่ตลอดค่ะ
มีแนะนำอะไร
แล้วก็ค่ะ
มีแนะนำพี่เจ๋งอะไรไหมแบบเออเจอพ่อเราต้องทำตัวยังไงอะไร
เออ
ไม่ไม่ได้แนะนำอะไรค่ะเพราะโดยส่วนตัวพี่พี่เขาก็เป็นคนแบบนิ่งๆของเขาอยู่แล้วอะค่ะใช่
อืมมีมีแบบมีแบบบอกวิธีการการเข้าหาคุณพ่อไหมว่าต้องทำวิธีนี้หรือต้องซื้ออะไรไปให้คุณพ่อหรืออะไรประมาณนี้ไหม
เอาใจเอาใจอย่างนี้
ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องนั้นเลยค่ะ
เออแต่อย่างคุณพ่อเองก็อยากเจอพี่เจ๋งเหมือนกันเนาะเขาท่านว่าไงบ้าง
ค่ะ ก็ยังไม่ได้บอกคุณพ่อเลยว่าจะไปก็อย่างที่นัทบอกถ้าเกิดว่าเอ่อได้วันแล้วอะไรเงี้ยก็คงพาไปคุยกันแต่อาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบ เอ่อพิธีหรืออะไรมากมายก็แค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยคงปกติค่ะ
คิดว่าคุณพ่อจะเปิดโอกาสให้พี่เจ๋งเข้าไปหาไหมคะ
นายคิดว่าคุณพ่อคุยอยู่แล้วล่ะค่ะแต่อาจจะเป็นแบบเอ่ออาจจะไม่ได้โกรธหรือโมโหอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นแนวห่วงลูกสาวเบาๆอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์คุณพ่อ
ที่รอ ที่รอวันนี้คือต้องดูว่าพ่อคุณพ่อว่างแล้วก็พี่เจ๋งว่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งคิวพี่เจ๋งนี่ก็แน่นมากเหมือนกันแล้วก็คุณพ่อเองก็ทำงานทุกวันอาจจะแบบหาเวลาที่จะตรงกันมันอาจจะยากหน่อยค่ะ
ตัวน้องแนทเองน้องน้องแนทกลัวว่าว่าพี่เจ๋งจะฝ่าด่านคุณพ่อไม่ผ่านบ้างไหมอะคะ
ฝ่าด่านไม่ผ่านละคะสำหรับ
อ่า กลัวไหมคะ
ตัวนั้นเองนะก็มีมีคิดเรื่องนั้นบ้างนะคะแต่นัทก็คิดว่าคุณพ่อน่าจะเข้าใจในสิ่งในสิ่งที่นัทคิดนัทก็อยากให้คุณพ่อเข้าใจนัทด้วยอะค่ะใช่
อย่างอย่างทุกวันนี้ที่คุณพ่อรู้ว่าเราคบกับพี่เจ๋งเนี่ยค่ะคุณพ่อมีพูดอะไรกับเรายังไงบ้างไหม
ค่ะ คุณพ่อเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะคะว่าแบบในมุมของของเด็กผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยที่มีความรักอะไรเงี้ยคุณพ่อเขาบอกเขาก็เข้าใจค่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่าตัวแนทเองอ่ะยังเด็กซึ่งแนทก็เข้าใจคุณพ่อก็ยังเป็นอย่างที่คุณพ่อพูดเลยเพราะว่าแนทก็เพิ่งอายุก็ยังน้อยอยู่แล้วพี่เขาก็โตแล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะแบบศึกษากันไปค่ะ
อืม
เออเรียกว่าถ้าผ่านด่านนี้นี่เราทั้งคู่โล่งเลยไหมคะ
อืม ก็ก็ใช่ด้วยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเพราะว่าตัวเราสองคนเองก็ยังไม่ได้รู้จักกันมากถึงขนาดนั้นนะคะ
จริงๆมันใกล้สม
อย่างการที่คุณพ่อห่วงเราเนี้ยมันทำให้เรากดดันด้วยไหมคะเวลาที่จะคบกัน
ก็ไม่ไม่ได้กดดันค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รับรู้เรื่องนี้ตลอดอะไรเงี้ยเราก็อยู่ในสายตาแล้วเราเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไปอะค่ะมันก็ค่ะ
จริงๆนะคะ
ค่ะได้เลย
จริงๆมันใกล้สงกรานต์ไม่พาพี่เจ๋งไปรดน้ำดำหัวคุณพ่อไปเลยแล้วก็ได้พูดคุยทีเดียวไปเลยเลิกสงกรานต์นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะจริงๆว่าวันสงกรานต์ก็เหมาะที่จะไปกราบไหว้ผู้ใหญ่แต่ว่าสงกรานต์เนี่ยคุณคุณเจ๋งงานยุ่งมากค่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นช่วงเทศกาลเนาะมันก็เหมาะที่จะแบบเล่นคอนเสิร์ตนะในช่วงนั้นค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้บอกว่า เออได้มีเจอคุณแม่อยู่บ่อยๆคุณแม่เป็นไงบ้างคะกับพี่เจ๋ง
ค่ะคุณแม่โอเคมากนะคะแล้วก็ คุณแม่แนทเองก็เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะแต่ก็ใจดีค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามหรือว่าไม่ได้อะไรเขาก็เหมือนกับอยากให้เด็กๆศึกษากันเองอะค่ะใช่
ถ้าสองคนเจอกันจะมีโอกาสแบบคุยกันถูกคอไหมสำหรับพ่อกับพี่เสก
อืมอันนี้แนทไม่เคยวาดภาพไว้เลยว่าจะเป็นยังไง <laughs> แต่ก็อาจจะต้องดูอะค่ะแนทก็คิดว่ามันคงไม่ได้มีเรื่องร้ายหรืออะไรเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ
อืม
ค่ะ
อยาก
พอพอพอช่วงนี้แบบออกไปไหนเจ๋งอะไรกับพี่เจ๋งอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณพ่ออนุญาตบ้างหรือว่าอะไรไหม
ค่ะ
มีห้ามอย่างนี้ไหมคะ
มีห้ามมีอะไรไหมที่ออกไปข้างนอกสองคน
ก็คุณพ่อไม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะก็ไม่ว่าไม่ได้อะไรเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแนทจะเอ่อรับคำอนุญาตจากคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยจะอยู่ที่พัทยาแนทอยู่กรุงเทพกับคุณแม่ค่ะคุณแม่ก็จะคอยรับรู้เรื่องนี้ตลอดเพราะฉะนั้นเวลาคุณแม่รับรู้คุณพ่อก็จะไม่ว่าอะไรเหมือนเหมือนผ่านคุณพ่อแล้วคุณแม่ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแต่คือเราไม่ได้โทรไปบอกคุณพ่อโดยตรง
ค่ะก็จะผ่านคุณแม่ใช่
อ๋อที่ผ่านคุณแม่ก่อนนี่เพราะแบบกลัวคุณพ่อด้วยหรือเปล่าแม่หรือว่าไงหรือว่า
ก็ไม่ไม่รู้อะค่ะอย่างที่บอกว่าเวลาไปเราก็ขออนุญาตผู้ใหญ่ตามปกติมันก็ไปแบบใช้ชีวิตปกติค่ะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้ว
อ่า อย่างสองปีที่คบกันมาคิดว่าแบบพี่เจ๋งเขามีดีตรงไหนคะที่จะชนะใจคุณพ่อ
ค่ะ มีดีตรงไหนเหรอคะแนทว่าด้วยความที่เขาเป็นตัวของเขาเองแล้วเขาก็เป็นคนที่จริงจังอะค่ะทำอะไรก็ทำจริงๆอย่างที่เขาได้พูดได้ทำอะไรไว้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งแนทก็ว่าเขาเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ทำดีต่อไปเรื่อยๆแนทว่ายังไงคุณพ่อก็ต้องเห็นอยู่แล้วค่ะใช่
อืมเรื่องเจ้าชู้นี่เรามั่นใจแล้วไหมคะว่าเขาไม่เจ้าชู้
จริงๆนัดว่าความเจ้าชู้นะว่ามันก็มีอยู่กับทุกๆคนอยู่แล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะแบบ จะระดับไหนแล้วก็จะมีความแบบชั่งใจได้แค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องใช้เวลาศึกษากันไปเรื่อยเพราะว่าแนทก็ไม่สามารถที่จะมาบอกอะไรได้เพราะว่าอย่างนี้มันก็ไม่มีใครคาดเดาอะไรได้อยู่แล้ว
อย่างเขาบอกว่าตั้งแต่คบกันแนทเนี่ยเขาไม่มองใครเลยเขามีแนทอยู่ในสายตาคนเดียว
ค่ะ อืมอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เออได้ยินแบบนี้แล้วเป็นไงแนทมั่นใจขึ้นไหม
<laughs> ก็ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะใช่
<laughs> โอเค
ค่ะ
เห็นว่าเห็นว่าช่วงนี้ออกกำลังกายกันแบบ
บ่อย
บ่อยมากไปฟิตเนสกันบ่อยมาก
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าวันไหนว่างไม่ได้ทำงานก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟิตเนสค่ะ
อืมแสดงว่าเราก็จะเจอกันแบบด้วย
ใช่
บ่อย
บ่อยแบบพอฟิตเนสเลย
ใช่เป็นเพราะว่าฟิตเนสที่เดียวกันด้วยล่ะค่ะก็ถ้ามีเวลาตรงกันก็จะไปฟิตเนสกันซึ่งการฟิตเนสมันก็ดีต่อสุขภาพเราเองทุกคนก็น่าจะไปฟิตเนสกันเยอะๆค่ะใช่
อาทิตย์หนึ่งนี่เจอกันบ่อยไหมคะ
อาทิตย์หนึ่งเจอกันบ่อยไหมก็ก็ถ้าว่างตรงกันก็เจอกันค่ะแต่ว่าถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้เจอกันส่วนใหญ่ก็จะติดงานช่วงนี้มันก็จะสลับกันไปอย่างถ้าแนททำงานพี่เขาหยุดพี่เขาทำงานแนทหยุดบางทีมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันบ้าง
เรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ชวนเราไปออกกำลังกายเลยวะ
ก็ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าแนทเองก็ต้องใช้รูปร่างนะคะในการทำงานก็อยากให้แนทออกออกกำลังเยอะๆค่ะ
อืม แต่
พี่เจ๋งเขาดูแบบเป็นหนุ่มร็อกเขาหวานไหมเขาโรแมนติกไหมคะ
เขาก็มีมุมหวานในแบบของเขาอะค่ะใช่อาจจะไม่ได้แบบ
มีมุม แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นความหวานเพราะเห็นเวลาพี่เจ๋งลงไอจีแต่ละรูปก็หวานม
ก็แบบองค์หญิงน้อ
หวาน
ากอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกเราองค์หญิงน้อย
อืมก็ก็มีบ้างที่เขาจะหวานแต่ว่ามันก็เป็นแบบมันก็เป็นแบบไม่ได้หวานแบบโรแมนติกจ๋าอะไรขนาดนั้นเขาก็เหมือนกับทำในแบบที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ก็คือให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ